สวัสดีครับ พบกับ Luy da หนุ่มอีสานใต้ครับผม วันนี้ก็มากับแสงอาทิตย์ครับกำลังขึ้นเลยครับผม มาเก็บกู้ลันครับ ดักปลาไหลไว้ เมื่อวานครับ เหยื่อปลาร้าครับผม กับไม้ข้างแม่น้ำในครับ ของแม่น้ำใน ปทุมธานีครับผม เขตหนองเสือ ครับ ดูกันเลยครับ ว่าจะมีตัวไหมครับ ดักไว้เจ็ดอันครับผม ผมขี้เกียจลุยลงลึกครับดักเลาะตลิ่งไว้ โอ้โหครับ อันแรกครับ อันแรกก็ไม่ได้แล้วครับ ต่อกันเลยครับ อันที่สอง ไปเลยครับ ใช้ลันท่อ พี วี ซี ครับผม ประยุกต์ครับประยุกต์ ลันประยุกต์ครับ ถ้าเป็นของโบราณก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ครับผม อันที่สองเลยครับ จะมีตัวไหม อันที่สอง ไม่มีครับน่าจะไม่มีครับผม ไม่มีครับ ปลาไหลไม่ชอบปลาร้าครับ <laughs> แม่ของมัก เลยปลาไหลไม่เอา <laughs> ปลาร้าของมักของคนครับ แต่ปลาไหลไม่เอา ผมงึดครับ <laughs> ต่อกันเลยครับ พระอาทิตย์โผล่แล้วครับผม แสงแรก เมื่อวานเขาว่าสุริยะปาคาครับ แต่บ้านเราไม่มีครับ แดดร้อนเปรี้ยงเลยครับผม เมื่อวาน ไม่เป็นไรครับ สู้กันต่อไป อันที่สามครับ มีตัวไหม อ่า อันที่สามครับดักในป่า ในไม้กองไม้ครับ เงียบครับ เงียบครับ เทเหยื่อทิ้งเลยครับ ไม่ติดครับผม ไว้ก่อนครับ สามอันก็ไม่ติดแล้วครับ อันที่สี่ครับผม อันที่สี่ครับ อันที่สี่ ไม่มีครับ เหยื่อปลาไหลไม่เข้าท่าครับผม <laughs> ถือว่าปลาไม่มีครับ ไปครับ สงสัยจะอดเมนูผัดเผ็ดปลาไหลครับ อันที่ห้าครับ อันที่ห้า มีตัวไหม นี่ครับดักในกองไม้ครับ ฮะ ไม่มีครับ เรียบร้อยครับไม่มีครับผม สองอันสุดท้าย ไปข้างปากท่อครับ นี่ครับ จะมีตัวไหม ลองดูครับ อ้าว เงียบครับ ไม่มีครับผม เงียบครับไม่มีครับผม เอ้ย อันสุดท้ายครับ ความหวังก็อยู่อันนี้แล้วครับ อันสุดท้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกน้ำครับ ไม่มีเหมือนเดิมครับ สรุปครับผม <laughs> บอติดจากโตครับ ใส่ปลาไหลน้ำแรกครับ ไม่ติดจากโต ก็ไม่เป็นไรครับการหากินก็แบบนี้ครับ เหมือนเสียซื้อหวยครับผม แม่นก็ถูกครับ ไม่แม่นก็จะมือกินไป ไม่ว่ากันครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด คลิปดีๆจาก Luy da hnumอีสานใต้ครับผม ก็ลาไปกับแสงอาทิตย์ตอนเช้าครับของวันจันทร์ มีความสุขในการทำงานนะครับผมสวัสดีครับ